สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับทุกๆคนนะครับผมก็มาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยในคลิปที่สองนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับว่าประจำวันที่ยี่สิบสามนะครับเดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับคลิปนี้ก็เป็นสูตรสองตัวเด่นนะครับหรือว่าสูตรสองเม็ดนะครับมัดรวมสี่นอยเช่นเคยนะครับมีนอยเฉพาะกิจนอยรอบพิเศษนอยรอบปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับพี่ๆสำหรับแนวทางในโค้งสุดท้ายนะครับก็อย่างที่บอกนะครับเมื่อวานนี้แนวทางไม่เข้าเลยนะครับพี่ๆผมต้องขอโทษจริงๆนะครับช่วงนี้นะครับ สำหรับนะครับผมแนวทางหวยฮานอยนะครับก่อนจะไปรับชมนะครับผมก็ มีคำเตือนเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับผมได้มาจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผม ก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับชื่นชอบค่อยตามนะครับพี่ๆ ก็สำหรับนะครับตัวเด่นในโค้งสุดท้ายวันนี้นะครับ ผมให้เด่นไปที่นะครับ เด่นไปที่เก้านะครับพี่ๆ แล้วก็ แปดนะครับ สายวิ่งลูดนะครับผมสายวิ่งลูดผมให้ไปที่ เก้านะครับพี่ๆเนาะเด่นเก้าเด่นแปดวิ่งลูดที่เก้านะครับ ส่วนเด่นแปดนะครับจับคู่ก็จะมีนะครับผม แปดศูนย์นะครับ แปดสองนะครับ แปดสี่ แล้วก็แปดเก้านะครับผม ส่วนเด่นเก้าวิ่งลูดที่เก้านะครับผมก็จะมี เก้าศูนย์นะครับ เก้าสี่ เก้าหก แล้วก็เก้าเจ็ดนะครับ ส่วนที่ผมจะเน้นให้นะครับในรอบนะครับในโค้งสุดท้ายผมก็จะเน้นไปในรอบ พิเศษนะครับผมรอบพิเศษนะครับลองนะครับ ลองรอบปกตินะครับพี่ๆเน้นไปรอบพิเศษลองรอบปกตินะครับ ส่วนที่จะเน้นให้นะครับพี่ๆส่วนที่ผมจะเน้นให้นะครับ ส่วนที่ผมจะเน้นให้นะครับพี่ๆ ก็จะเป็นนะครับ ผมให้ไปในที่แปดเก้านะครับผม แปดสี่นะครับ เก้าศูนย์ แล้วก็เก้าหกนะครับพี่ๆก็สี่คู่นะครับสำหรับผมเน้นให้นะครับ สำหรับนะครับเลขสามตัวนะครับสามตัวหลักร้อยนะครับพี่ๆหลักร้อยผมให้ไปที่เลขสี่นะครับให้ไปที่เลขสี่ ก็จะเป็นนะครับผม สี่แปดสี่นะครับ สี่เก้า หก นะครับพี่ๆนี่เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในโค้งสุดท้ายนะครับ ก็ฝากรับชมนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก่อนออกไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับหรือว่ากดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับถ้าใครมีเวลานะครับพี่ๆถ้าใครมีเวลาก็อย่าลืมรับชมหนังขายยานะครับ ก็หนังขายยาก็คือนะครับโฆษณานะครับก็คือเป็นกำลังใจในช่องนะครับพี่ๆเนาะถ้าพี่ๆรับพี่ๆ เอฟ ซี นะครับรับชมโฆษณาหรือว่าหนังขายยานะครับแอดก็มีกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับพี่ๆ ก็สำหรับช่วงนี้นะครับ ฝนก็รู้สึกว่าจะตกนะครับพี่ๆเนาะตกตรงที่ทำงานผมก็ตกตั้งแต่เช้าแล้วนะครับพี่ๆเนาะก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้นะครับอากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอให้นะครับแนวทางนะครับที่ผมให้ไปวันนี้เนาะขอให้มาในตัวที่ผมเน้นให้นะครับขอให้มาตรงๆขอให้แตกสามตัวนะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ